มินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นบ้าอะไรกันแน่ นี่เธอมีความบาดหมางกับเราหรือยังไงกัน
ฮันเซนรู้สึกหดหู่ แม้แต่เผ่าดราก้อนก็คิดว่าฮันเซนออกไปจากทะเลโบราณหวนคืนแล้ว แต่ซิลซือยังคงพยายามตามหาเขาต่อไปนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหดหู่ ถ้าไม่ใช่เพราะซิลซือการหนีออกไปจากทะเลโบราณหวนคืนก็คงจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ
หรือเธอรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่เราครอบครองสถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์อย่างนั้นเหรอ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอต้องการจะจับตัวเรา
แต่ฮันเซนคิดว่านั่นเป็นไปไม่ได้ ฮันเซนไม่สามารถใช้สถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์ได้ ดังนั้นเขาจึงซ่อนมันเอาไว้ในดาวอุปราคา ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้น ดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อว่าซิลซือจะรู้เกี่ยวกับมัน ซิลซือกลับไปพักผ่อนในห้องของเธอและฮันเซนก็ตามเธอเข้าไป ซิลซือเอนตัวลงบนเก้าอี้เพื่อผ่อนคลาย แต่เธอไม่ได้หลับไป ขณะที่เธอทำอย่างนั้นเธอก็ลูบหัวของวัวหินผา
ฮันเซนซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันนะ
ฮันเซนตั้งใจจะพักผ่อนเช่นกัน แต่จู่ๆเธอก็เริ่มพูดกับตนเอง ฮันเซนอยากจะถามว่าทำไมเธอถึงได้พยายามตามหาเขา แต่เขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
บางทีเขาอาจจะหนีออกไปจากทะเลโบราณหวนคืนแล้วจริงๆ แต่นั่นหมายความว่าตอนนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะจับตัวเขาอีกแล้ว
ซิลซือยังคงพูดกับตัวเอง
พูดต่อไปแบบนั้นแหละ บอกมาว่าทำไมเธอถึงต้องการจะจับตัวฉัน
ฮันเซนคิด ซึ่งเมื่อดูจากโทนเสียงของเธอแล้ว มันก็ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธออยากจะเจอกับเขาขนาดนั้น แต่ซิลซือไม่ได้พูดอะไรอีก และเธอก็หลับไป ฮันเซนรู้สึกหดหู่ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพักผ่อน เขาใช้วิชาจีโน่เพื่อฟื้นฟูพลัง ฮันเซนวิวัฒนาการเป็นระดับมาควิสเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเขาสามารถกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตระดับมาควิสได้เป็นเวลานาน แต่ทว่ามันก็ยังมีเวลาจำกัด ฮันเซนคาดเดาว่าตนเองคงจะอยู่ในร่างนี้ต่อไปได้อีกราวๆสี่วัน ถ้าถึงตอนนั้นแล้วเขายังไม่สามารถหนีไปได้แล้วก็มันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ เมื่อเห็นความมุ่งมั่นของซิลซือฮันเซนก็รู้ว่าเธอไม่มีทางหยุดการค้นหาอย่างแน่นอน เขาไม่คิดว่าจะสามารถหนีไปได้ในสี่วัน
ถ้าหนีไปไม่ได้เราก็ต้องเสี่ยง เราควรจะลักพาตัวดราก้อนไนทีนคนนั้นและจับเธอเป็นตัวประกัน หรือบางทีเราควรจะข่มขู่ซิลซือให้เธอพาเราไปจากที่นี่
ฮันเซนคิดกับตนเอง ฮันเซนคิดว่าดราก้อนไนทีนแข็งแกร่งมากๆ ร่างกายของเผ่าดราก้อนเป็นอะไรที่สุดยอด ดังนั้นมันจึงยากที่จะจัดการกับเธอได้โดยไม่ดึงความสนใจคนอื่นๆ ร่างกายกาหน้าของซิลซือไม่ได้อ่อนแอเช่นกัน ถึงแม้พลังของเธอจะไม่ได้ร้ายกาจเหมือนกับดราก้อน แต่เธอก็มีวิชาจีโน่รับหลายอย่าง สุดท้ายแล้วฮันเซนก็ตัดสินใจมุ่งเป้าไปที่ซิลซือ เพราะการจับตัวดราก้อนไนทีนคงจะทำให้ทางเผ่าพันธุ์ดราก้อนอยากจะฆ่าเขายิ่งกว่าเดิม และเผ่าพันธุ์ดราก้อนก็น่าจะมีดราก้อนระดับเทพเจ้าอยู่ด้วย ซึ่งถึงตัวเขาจะมีตัวประกันมันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดี มันมีโอกาสสูงที่เขาจะถูกจัดการก่อนที่จะได้ใช้มีดจี้คอดราก้อนไนทีนด้วยซ้ำ แต่ซิลซือแตกต่างออกไป เธออยู่ตามลำพังภายในเผ่าพันธุ์ดราก้อน ดังนั้นเหล่าดราก้อนอาจจะไม่ได้สนใจในชีวิตเธอมากนัก ด้วยเหตุนั้นฮันเซนจึงคิดว่าซิลซือเป็นเป้าหมายที่ง่ายกว่า ฮันเซนเริ่มคิดเกี่ยวกับวิธีที่จะหลีกเลี่ยงความสนใจคนอื่นๆบนยาน เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรในการจับตัวเธอมา เขาต้องจับตัวเธออย่างเงียบๆ เพราะเขาจำเป็นต้องใช้เธอเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ แต่มันเป็นเรื่องยากที่จะข่มขู่เธอโดยไม่ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ ฮันเซนพยายามคิดหาหนทางอยู่สักพัก แต่ในที่สุดเขาก็คิดวิธีนึงออกมา พลังเขี้ยวสามารถใช้ข่มขู่เธอได้ แต่พลังนั้นจะทำให้เธอได้รับบาดเจ็บและยังถูกพบเห็นได้ ดังนั้นเขาไม่สามารถใช้มันได้ จากพลังทั้งหมดที่มีฮันเซนคิดว่าวิชาโลหิตชีพจรคือทางเลือกที่ดีที่สุด เขาสามารถหยดเลือดคริสตัลเข้าไปในสายเลือดของซิวซือ หลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะแยกระหว่างเลือดทั้งสอง เมื่อซิวซือหลับไปฮันเซนก็มองไปที่มือของเธอ เขาแค่จำเป็นต้องเจาะรูเล็กๆที่นิ้วมือของเธอจากนั้นก็หยดเลือดเข้าไป ฮันเซนไม่ลังเลและยื่นลิ้นออกไปเพื่อจะเลียมือของเธอ โดยปกติแล้วลิ้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการต่อสู้ แต่ฮันเซนฝึกฝนวิชาลิ้นดาบในตอนที่อยู่ในสระความฝัน แต่ก่อนที่ฮันเซนจะเข้าใกล้มือของเธอซิวซือก็ลืมตาขึ้นมามองเขา มันทำให้ฮันเซนสะดุ้ง
ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เธอมีประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมอะไรอย่างนี้
ดวงตาของฮันเซนเบิกกว้าง เขาแกล้งทำตัวน่ารัก เขาเลียมือของเธอเหมือนอย่างที่จิ้งจอกสีเงินทำ เมื่อซิวซือเห็นบัวหินผาทำตัวน่ารักเธอก็ยิ้มออกมา เธอยื่นมือออกมาลูบหัวของเขา ฮันเซนโล่งใจที่ยังไม่ได้ใช้วิชาลิ้นดาบในทันทีและลองเลียมือของเธอดูก่อน ซึ่งถ้าเขาไม่ลองทดสอบดูก่อนแล้วก็ตัวตนของเขาก็อาจจะถูกเปิดโปงไปแล้ว ซิวซือไม่ได้ดึงมือของเธอกลับไปทำให้ฮันเซนสามารถเลียนิ้วมือของเธอต่อไปได้ ฮันเซนเลียมือของเธอหลายครั้งโดยไม่ได้ใช้วิชาลิ้นดาบ แต่ในครั้งสุดท้ายลิ้นของเขาก็สร้างดาบลมปราณสีแดงขึ้นมา ดาบลมปราณสีแดงเข้าไปในนิ้วมือของซิวซือและทำให้เลือดไหลออกมาจากนิ้วมือของเธอ ซิวซือตอบสนองอย่างรวดเร็วและเมื่อดาบลมปราณสีแดงสัมผัสกับนิ้วมือของเธอ เธอก็ถอยออกไปอย่างเร่งรีบ หลังจากนั้นร่างกายของเธอก็เรืองแสงที่ดูศักดิ์สิทธิ์ออกมา ฮันเซนรู้สึกว่าวงแหวนบนคอรัดแน่นขึ้น
ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าจะสงบสติและพูดคุยกันดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้
ฮันเซนปลดปล่อยออร่าศาสตร์ตงเสียนเพื่อตัดขาดห้องนี้ออกจากโลกภายนอกและเปลี่ยนร่างของตัวเองกลับสู่ร่างที่แท้จริง
ฮันเซน
สีหน้าของซิลซือเปลี่ยนไป เธอไม่ได้คาดคิดว่าวัวหินผาตัวนั้นจะเป็นฮันเซน มันทำให้เธอรู้สึกอายที่ฮันเซนเลียนิ้วมือของเธอเมื่อครู่นี้
อย่าเพิ่งโกรธ สังเกตที่นิ้วมือของเจ้าก่อน
ฮันเซนชี้ไปที่นิ้วมือของเธอขณะที่พูดออกมา ซิลซือก้มมองเธอสัมผัสได้ถึงพลังประหลาดในนิ้วกลางของเธอ เธอพยายามใช้พลังของตนเองเพื่อขับมันออกมา แต่เธอไม่สามารถทำอะไรเพื่อหยุดมันได้ ไม่กี่วินาทีพลังนั้นก็พุ่งเข้ามาในตัวของเธอ หลังจากนั้นมันก็หายไป
เจ้าอยู่ในร่างบัวหินผาได้อีกแค่สองวันจริงๆอย่างนั้นหรอ
ซิลซือถามขณะที่มองไปที่ฮันเซน
ใช่
ฮันเซนพยักหน้า
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็แย่แน่ ข้าบอกพวกเขาไปว่าต้องการอสูรปีกสมุทรมาเป็นสัตว์ขี่ ดังนั้นดราก้อนฟิฟทีนจึงเชิญข้าไปยังเกาะที่พวกอสูรปีกสมุทรอาศัยอยู่ ข้าจำเป็นต้องไปทำเรื่องนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะสงสัยขึ้นมา มันจะใช้เวลานานแค่ไหน
ฮันเซนถาม
จากการคาดการณ์ของข้าก็คงจะราวๆสามวัน
ซิลซือพูด
ก็ได้ สามวันก็สามวัน แต่ถ้าพวกเราไม่ออกไปจากที่นี่ในสามวัน พวกเราจะตายไปด้วยกัน ชีวิตของข้านั้นด้อยค่า ดังนั้นมันถือเป็นเกียรติที่ได้ตายเคียงข้างองค์หญิงกาน่าแสนสวย
ฮันเซนหัวเราะ ซิลซือมองไปที่ฮันเซนแต่เธอไม่ได้พูดอะไรออกมา เธอไม่สามารถมั่นใจได้ว่าคำพูดไหนของฮันเซนเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง ฮันเซนไม่ได้ถามว่าทำไมซิลซือถึงพยายามตามหาตัวเขา เขาต้องการรอจนกระทั่งออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนั้นกัน แต่ซิลซือไม่ได้โง่ เธอรู้ว่าฮันเซนคิดอะไร ดังนั้นเธอจึงไม่รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เขา ถ้าฮันเซนไม่ได้มีจุมพิตของกาน่าเธอก็คงจะไม่คิดส่งเขาออกไป อสูรปีกสมุทรอาศัยอยู่บนหน้าผาของเกาะแห่งหนึ่ง มันมีถ้ำเป็นจำนวนมากอยู่ในหน้าผานั้น อสูรปีกสมุทรดูคล้ายคลึงกับเสือดาวที่มีปีกสีฟ้าสองข้าง ถึงแม้พวกมันจะเป็นแค่ซีโนเจนิกระดับมาคริส แต่พวกมันก็บินได้อย่างรวดเร็ว และพวกมันก็เคลื่อนไหวได้ทั้งบนบกและในน้ำ ดังนั้นพวกมันจึงเป็นหนึ่งในสัตว์ขี่ระดับท็อป ในตอนนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของอสูรปีกสมุทร ด้วยเหตุนั้นดราก้อนฟิฟทีนจึงอยากจะเก็บไข่ของพวกมันสักฟองมาให้กับซิลซือ ตัวที่โตเต็มวัยนั้นป่าเถื่อนเกินไปทำให้ไม่สามารถฝึกให้เชื่องได้ ยานรบอาจจะทำให้พวกมันแตกตื่นถ้าเข้าไปใกล้มากเกินไป ดังนั้นพวกเขาจึงจอดยานเมื่อเข้าใกล้ระยะร้อยไมล์ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปยังหน้าผาที่มีอสูรปีกสมุทรอาศัยอยู่ ซิลซือนั่งบนหลังของฮันเซนที่อยู่ในร่างบัวหินผาด้วยท่าทางที่สง่างาม
เธอต้องจงใจทำแบบนี้แน่ๆ
ฮันเซนคิดอย่างไม่พอใจ เธอมาเพื่อเก็บสัตว์ขี่ตัวใหม่ เธอสามารถทิ้งฮันเซนเอาไว้บนยานรบได้ แต่เธอกลับตัดสินใจขี่เขาไปที่นั่น
ซิลซือ พวกมันเป็นซีโนเจนิกระดับมาควิสเหมือนกันก็จริง แต่อสูรปีกสมุทรดีกว่าเจ้าวัวหินผาหน้าโง่นี่เป็นไหนๆ
ดราก้อนฟิฟทีนเห็นหนึ่งในอสูรปีกสมุทรบินผ่านและยิ้มออกมา
พวกมันเป็นสัตว์ขี่ระดับมาควิสที่ดีมากๆ แต่พวกมันยากจะฝึกให้เชื่องไม่เหมือนกับวัวหินผาตัวนี้
ซิลซือยิ้ม
พี่ฟิฟทีนไม่เข้าใจ ถึงวัวหินผาตัวนี้จะโง่แต่มันก็น่ารัก ข้าเองก็อยากได้แบบนี้เหมือนกัน แต่ข้ายังไม่เจอวัวหินผาอีกตัวเลย
ดราก้อนไนทีนอยากได้วัวหินผาอย่างแฮนเซนเป็นของตนเองสักตัว เธอพยายามออกค้นหาแต่น่าเศร้าที่เธอไม่พบอะไร ดราก้อนฟิฟทีนมองที่แฮนเซนและพูด
มันก็แค่วัวหินผา ถ้าเจ้าชอบมันมากขนาดนั้นแล้วก็ เจ้าก็แค่ขอให้ซิลซือมอบมันให้กับเจ้า ซิลซือนั้นเป็นคนใจดีดังนั้นข้าแน่ใจว่านางจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง
หลังจากนั้นดราก้อนฟิฟทีนก็หันไปมองซิลซืออย่างจริงจังและพูด
ซิลซือ ข้ามีน้องสาวแค่คนเดียว และน้องสาวของข้าก็ชอบสิ่งมีชีวิตหน้าโง่ตัวนั้น ข้าอยากจะขอแลกมันกับอสูรอัคคี
แฮนเซนรู้สึกแย่ ดราก้อนฟิฟทีนฉลาดเกินไป เพียงแค่ได้ยินสิ่งที่ดราก้อนไนทีนพูดเขาก็เกิดสงสัยขึ้นมา
ถ้าไนทีนชอบมันมากขนาดนั้น เจ้าก็เอามันไปเลย มันไม่มีความจำเป็นที่พวกเราจะต้องแลกเปลี่ยนกัน
ซิลซือรู้ว่าดราก้อนฟิฟทีนพยายามจะทำอะไรดังนั้นเธอจึงยังสงบเสงี่ยมท่าทีเอาไว้และยิ้มออกมา
จริงอย่างนั้นเหรอ
ดราก้อนไนทีนถามอย่างดีใจ
แน่นอน มันก็แค่สัตว์ขี่ระดับมาควิสตัวหนึ่ง ซิลซือยิ้ม ขอบคุณเจ้ามาก แต่เจ้าต้องรับอสูรอัคคีของพี่ฟิฟทีน ไม่อย่างนั้นข้าคงจะรู้สึกแย่กับเรื่องนี้ ดราก้อนไนทีนยิ้ม แฮนเซนรู้สึกแย่ แต่เขารู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าซิลซือไม่ทำการแลกเปลี่ยนดราก้อนฟิฟทีนก็จะเกิดสงสัยยิ่งกว่าเดิม แต่ตอนนี้เมื่อพวกเขาทำการแลกเปลี่ยนกันแฮนเซนก็ไม่สามารถใช้ซิลซือเพื่อหนีไปจากที่นี้ได้ เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ถ้าดราก้อนไนทีนส่งซิลซือออกไป เราก็อาจจะมีโอกาสหนีออกไปได้
ฮันเซนคิด
วัวน้อย เจ้าเป็นของข้าแล้ว
ดราก้อนไนทีนลูบแก้มของมัน เธอดูจะชื่นชอบฮันเซนในร่างวัวหินผามาก
ๆ ถ้ารู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น ฉันคงไม่ทำตัวน่ารักหรอก
ฮันเซนคิดอย่างหดหู่ เมื่อดราก้อนฟิฟทีนเห็นอย่างนั้นเขาก็คลายความสงสัย เขาพาซิลซือไปที่หน้าผาและให้หลงอิงไปนำไข่ของอสูรปีกสมุทรที่อยู่ภายในถ้ำออกมา เขาให้ซิลซือและดราก้อนไนทีนคนละสองฟอง หลังจากกลับไปที่ยานรบ ดราก้อนไนทีนก็ลากฮันเซนเข้าไปในห้องของเธอ ดราก้อนไนทีนนั้นรักวัวหินผามากจริงๆ เธอพาเขาไปไหนมาไหนด้วยตลอด และถึงขนาดที่นอนร่วมกับเขา เขาเป็นเหมือนขับของเล่นของเธอ แต่ทว่าเนื่องจากดราก้อนไนทีนพาฮันเซนไปด้วยทุกที่ มันก็ทำให้เขาไม่มีเวลาได้หยุดพัก ซึ่งถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเขาก็จะอยู่ในร่างนี้ได้อีกเพียงแค่สี่วัน สามวันผ่านไปแต่มันก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของซิลซือ
ฮันเซนเกือบจะต้องเปิดเผยตนเอง แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินจากดราก้อนไนทีนว่าซิลซือกำลังจะจากไป ดราก้อนไนทีนจึงไปส่งซิลซือ ซึ่งเธอก็พาฮันเซนไปด้วยเหมือนทุกครั้ง แต่ที่แย่ก็คือดราก้อนฟิฟทีนและหลงอิงเองก็ไปส่งเธอด้วยเช่นกัน
นี่เป็นโอกาสเดียวของเรา เราต้องออกไปจากทะเลโบราณหวนคืนให้ได้ ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม
ฮันเซนคิด ยานรบตรงไปที่ทางออกของทะเลโบราณหวนคืน มันใช้เวลาครึ่งวันก่อนที่พวกเขาจะไปถึงที่นั่น โชคดีที่ฮันเซนยังคงอยู่ในร่างวัวหินผาได้อยู่ เผ่าพันธุ์ดราก้อนนั้นเชื่อว่าฮันเซนหนีออกไปจากทะเลโบราณหวนคืนแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมียามรักษาการระดับดยุกหลายคนยืนเฝ้าอยู่ ฮันเซนมองเห็นดยุกอย่างน้อยๆสิบคน ถึงดยุกเหล่านั้นจะไม่ใช่ดราก้อนเลือดบริสุทธิ์แต่พวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอ โชคดีที่มันไม่มีระดับราชันอยู่ในบริเวณนี้ สิ่งที่ทำให้ฮันเซนรู้สึกหดหู่ที่สุดก็คือการที่ดราก้อนฟิฟทีนไม่ได้เดินไปส่งซิลซือถึงทางออก เขาหยุดเดินแล้วมองดูซิลซือจากระยะไกล ฮันเซนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฝ่าวงล้อมเพื่อตามหลังของเธอไป ปัง วัวหินผากระทืบพื้นและส่งคลื่นที่สามารถแช่ศัตรูให้กลายเป็นหินออกเป็นวงกว้าง จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ